สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเราต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการกฎหมายน่ารู้ Law Around ครับทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมเราเจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับในช่วงเวลาวันหยุดคุณผู้ชมติดตามเรื่องราวของข้อกฎหมายนะฮะในเรียกได้ว่ากระแสสังคมนะครับแล้วก็รวมไปถึงคุณผู้ชมครับตอนนี้ช่องทางการติดตามรับชมของเราเรามีเยอะเหลือเกินแพลตฟอร์มของเรานะฮะบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าติดตามรายการ Law Around กฎหมายน่ารู้นั้นคุณดู on air ตอนนี้นะครับผ่านทางหน้าจอทีวีในกล่องรับสัญญาณนะฮะดาวเทียมไม่ว่าจะเป็นเคเบิลทีวีหรือว่า เอ เอส Box นะครับเรายังมีเว็บไซต์ด้วยนะครับที่ police tv dot tv นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมครับติดตามแฟนเพจของ Law Around กฎหมายน่ารู้แฟนเพจของสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติสองช่องทางนี้ต่างกันยังไงครับแฟนเพจหลักของเรานะฮะที่มีผู้ติดตามประมาณเกือบเกือบ เก้าแสนเจ็ดหมื่น คนเนี่ยคุณผู้ชมครับช่องทางนี้คุณสามารถติดตามกฎหมายน่ารู้ได้เหมือนกันในแบบห้านาทีนะฮะแล้วก็คุณเข้าไปเนี่ยคุณชอบเรื่องไหนคุณลองไปดูนะครับ checklist ดูแล้วก็แชร์ต่อให้เพื่อนนะฮะเป็นการถามแล้วก็ตอบแบบเข้าใจง่ายแล้วก็สั้นๆได้ใจความนะครับแต่ถ้าอยากติดตามแบบเต็มๆแบบนี้ที่คุณฟังผมอยู่ในณตอนนี้คุณน่าจะดูแบบเต็มๆอยู่นะฮะนั่นคือในทางแฟนเพจของกฎหมายน่ารู้ Law Around นั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีถึงอ่า YouTube Channel ด้วยเข้าไปใน playlist ก็ได้นะฮะ Police ที วี นะครับแล้วก็เข้าไปค้นหาคำว่ากฎหมายน่ารู้หรือว่าจะไปเรื่องราวอะไรก็ได้แล้วแต่กันนะฮะซึ่งคุณผู้ชมครับบอกคุณผู้ชมก่อนว่าวันนี้เราจะค่อนข้างที่จะ ตามเรื่องราวที่เป็นประเด็นสังคมนะฮะสุดๆกันเลยทีเดียวเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับมันมีเรื่องราวของรถบรรทุกดินนะฮะบรรทุกทรายคันหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นบริเวณถนนสุขุมวิท หกสิบสี่ทับหนึ่งนะฮะซึ่งอยู่ใกล้บ้านผมด้วยนะครับอยู่ตรงข้ามกับศูนย์การค้า True Digital Park นะครับที่บริเวณ บี ที เอส ปุณณวิถีทีนี้ปุ๊บมันกลายเป็นว่าถนนเนี่ยมันทรุดลงไปนะครับในช่วงที่เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นอุโมงค์นะครับในเรื่องของการใช้สายไฟลอดใต้อุโมงค์นะครับทีนี้ก็กลายเป็นว่าปัญหาใหญ่โตเลยครับเพราะว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเนี่ยการเคลื่อนย้ายของรถบรรทุกคันนี้เนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับแล้วก็มีทั้งผู้ว่าชัชชาตินะฮะแล้วก็รวมไปถึงสสในพื้นที่นะครับแล้วก็ผู้ว่าราชการแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายหน่วยงานนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือรวมไปถึง Police ที วี ก็ไปทำข่าวด้วยเช่นเดียวกันนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรบ้างแล้วถ้าเกิดมาคุยเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยมันผิดกฎหมายตรงไหนอะไรยังไงบ้างคุณผู้ชมครับแน่นอนแล้ววันนี้เรายังคงอยู่กับพี่ตั้นนะครับพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมนะครับรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษานะครับซึ่งพี่ตั้นก็จะมาตอบคำถามเรื่องราวประเด็นที่เกิดขึ้น ที่ผ่านมาแบบสดๆร้อนๆให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะฮะพี่ตั้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แน่นอนผมเกริ่นไปแบบค่อนข้างยาวเหมือนกันเพราะว่าอยากจะให้คุณผู้ชม
ครับครับ
ย้อนนึกแล้วก็โอ้เรื่องนี้จริงๆต้องบอกว่าแค่บอกว่ารถบรรทุกตกถนนเนี่ยหลายคนน่าจะอืมเก็ตเลยอ๋อเลยทีเดียวนะฮะผมถามพี่ตั้นก่อนเอาแบบคร่าวๆแบบแบบกว้างๆก่อนเลยปกติแล้วเนี่ยในเรื่องของถนนหนทางต่างๆเนี่ยในประเทศไทยจริงๆแล้วใครเป็นคนดูแลฮะพี่ตั้น
ครับ ครับตัวถนนเองเนี่ยก็ถ้าเป็นเอ่อต่างจังหวัดเนี่ยก็กรมกรมทางหลวงแน่นอนหรือถ้าต่างจังหวัดมากขึ้นก็คืออาจจะเป็นกรมกรมทางหลวงชนบท
ครับ อืม ครับ อ่า
นะครับสองส่วนนะครับแต่ถ้าในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็หลักๆก็ก็ยังขึ้นอยู่กับกรมทางหลวงอยู่
ครับ ครับ
แต่มันก็ก้ำกึ่งอยู่กับของกรุงเทพมหานครด้วยซึ่งเป็นองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นประเภทหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับอย่างอย่างกรณีเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ที่มันมีกระแสดราม่ามากเลยนะ
ครับ มากๆครับ
ไม่ใช่เรื่องของรถตกนะ
อ่า
ไอ้รถตกเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่โตนะ
ครับ
มีคนเจ็บสองคนเจ็บไม่มาก
อืม
รถจักรยานยนต์กับรถแท็กซี่ที่ขับมาในช่วงที่อ่านั่นนะครับ
ใช่ เป็นไรเดอร์กับแท็กซี่อืม
ก็ก็ก็เจ็บแค่นั้นแต่มันเป็นเรื่องที่เล็กแต่ปัญหาที่ตามมาเนี่ย
ครับ
มันเป็นประเด็นไง
ใช่ใหญ่โตมากครับเพราะว่าคนเนี่ยก็ลากทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าเป็นการสาวอืมไส้หมดเลย
เออใหญ่เตอ ใช่ใช่ใช่โยงมาโยงมาหมดเลยเรื่องแค่เรื่องเดียวแต่ว่าครับขยายไปได้เป็นสองสามเรื่อง
ครับใช่อืม
นะครับโดยเฉพาะเรื่องของทำไม ให้เอกชนมาตักดินออก
อืม
เพราะเพราะเรื่องนี้ถามว่ามันทำไมต้องมีการต่อสู้กันระหว่างเอกชน
ครับ อืม
ปกติเนี่ยเอกชนก็จะไม่ยอมตักนะเสียเงินเสียทองเอามาตักดินเอารถตัวเองมาตักเองอ้าวตรงนี้ยอม
ครับ ใช่ คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะวันที่เกิดเหตุเนี่ยคือเรื่องของเรื่องคือทางกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาจะมาตักดินออกแล้วเพื่อที่จะบอกว่าให้รถเนี่ยมันผ่านไปได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าทางรถรถบรรทุกเนี่ยเขาไม่ยอม
ใช่ เจ้าของ ไม่ยอมอ้างว่ากลัวรถเขาเสียหายนะแหละนั่น
เออ ครับอ่ะพี่ตันต่อได้เลยฮะ
กลัวรถเขาเสียหาย
ครับ
ประเด็นมันเกิดขึ้นว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ใครจะต้องรับผิดชอบทางละเมิด
ครับ
มันมีคนเสียหายถ
อืม
ูกต้องไหมครับแล้วก็ ไอ้วัสดุที่พื้นปูพื้นน่ะมันไม่ใช่ดินยุบนะครับเขาเอาแผ่นเหล็กมา
ครับ ใช
มามามากางไว้
่ ใช
เสีย่หายไอ้เนี่ยสี่แผ่นเนี้ยไม่รู้เป็นเงินเท่าไหร่
ครับ
แล้วตัวรถบรรทุกอีกเสียหายนะครับความรับผิดทางความเสียหายที่เกิดขึ้นใครจะรับผิด
อืม ครับ
ทีนี้ก็เลยเป็นเทคนิคทางกฎหมาย
อืม
ไอ้ทางผู้รับเหมาเจ้าของรถบรรทุกก็บอกว่าอ้างว่าที่ดินเนี่ย
ครับ
ดินเนี่ยเขาจะตักเองแต่ทาง
อืม
หน่วยงานราชการก็คือที่โดยตรงก็การไฟฟ้านครหลวง
ครับ
ก็บอกจะตักแต่ไม่ได้ตักเพื่อจริงๆอ่ะจุดประสงค์เขาจะเอารถขึ้นใช่ไหม
อืม ครับ
แต่จริงๆเพื่อเอาไปชั่งน้ำหนัก
อืม
เอาดินไปชั่งน้ำหนัก
นั่นแหละ
ว่าคุณบรรทุกเกินไหม
ครับ
ก็จะต่อสู้กันว่าเหตุที่ยุบ
อืม
เกิดจากความประมาทของใคร
อืมว่าน้ำหนักหรือเปล่าหรือเป็นเพราะว่าไอ้ที่ทำสายฟงสายไฟที่เขาปูแผ่นเหล็กอย่างที่บอกไปแผ่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนั่นแหละ
เออ นั่นแหละ แผ่นเหล็กเนี่ยเขาบอกยืนยันได้ว่าสามารถรับน้ำหนักได้เนี่ยอย่างน้อยยี่สิบแปดตัน
ครับ อืม
อ่าหรือยี่สิบแปดตัน
ยี่สิบแปดตันนี้ประมาณรถบรรทุกก็น่าจะประมาณ
ก็เกินน้ำหนักกันแหละเกินเกินก็ยังรับได้อยู่
ใช่ครับประมาณประมาณหลายคันเลยประมาณเจ็ดแปด
เออจะเกิน
คันได้ยังได้อยู่เลยอืม
เออยี่สิบแปดตันน่ะรับได้อยู่
อืม
นะครับแต่ทางทางไอ้เจ้าของรถเอ่อผู้รับเหมาที่เป็นเจ้าของรถบรรทุกก็บอกว่าเขาบรรทุกไม่เกิน
ครับ อืม อืม
ทีนี้มันก็เกิดประเด็นแล้วว่า
<chuckles> ใครกันแน่ที่เป็นคนโกหก
ใช่คนโกหกและใครต้องรับผิดเพราะถ้าเกิดว่าน้ำหนักเกินจริง
ครับอืม อืม
แล้วทำให้มันพังเจ้าของรถบรรทุกต้องรับผิดชอบ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อน้ำหนักไม่เกินนะครับน้ำหนักไม่เกินแสดงว่าการก่อสร้าง
อืม ครับประมาท
ประมาท ประมาทเกิดจากการก่อสร้าง
ซึ่งล่าสุดผมทราบข่าวมาว่าเหมือนจะเป็นเรื่องของน้ำหนักเนี่ยไม่เกินเห็นท่านผู้ว่าชัชชาติออกมายืนยันว่าน้ำหนักเนี่ยไม่เกินแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเขาไปชั่งแล้วหรือเปล่าหรือเป็นเพราะว่าจากการประเมินคร่าวๆหรือยังไง
คือคือยังยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าครับไม่เกินเพราะว่าตัวที่ดินเนี่ยผู้รับเหมา
อืม
พอคุยได้ก็ไปตักที่ดินเอง
ครับใช่
และตักดินเองแล้วก็ไปเทไปกองรวมกับที่ดินที่ตัวเองขนมา
อืม อืม ครับ
คือคือเนื้อป่ะขนมาจากที่นี่
อืม
พอเกิดเหตุปั๊บก็ขนก็ไปไว้ที่เดิม
เราก็จะไม่รู้ว่าดินมันอยู่ตรงไหน
แล้วปิดไม่ให้เจ้าที่เข้าด้วย
ขนาดไหน อา
ปิดเลยปิดกั้นเลยพอพอรถเข้าไปปั๊บ
ครับ เอาอย่างงี้ก็มองว่าเป็นพฤติการที่ตั้งใจที่จะปกปิดอยู่แล้ว
อันนั่นแหละคือพฤติการมันใช่อยู่แล้วครับพฤติการเนี่ยใช่แต่ทีนี้หลักกฎหมายที่จะเอาต่อเนี่ยทำยังไง
เจตนาอืม ครับ
เคสนี้จริงๆเนี่ยถ้าเรามองเรื่องของความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันเกิดขึ้นเพราะเนื่องจากพอหลังเกิดเหตุ ไม่นำเข้าสู่กระบวนการสอบสวนไง
ครับอืม
ผมยังไม่เห็นมีการเข้าสู่กระบวนการสอบสวนเลย
อืม
เนี่ยมันผิดพลาดตรงนี้นะ
อืม
กลายเป็นทำกันเองหมดเลยนะครับ
ครับ
ทำกันเองหมดเอาทีนี้เรามามองว่าจะจะเข้าได้ยังไงบางคนอาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะมันจะเข้ากระบวนการสอบสวนได้ไหม
อืม ครับจริงๆผมว่าเข้าได้อยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันก็ถนนทรุดตัวแล้วก็โอ้ก็เห็นกันมาอยู่แล้วว่าบรรทุกกันน้ำหนักขนาดเนี้ย
อ่ะทีนี้หนึ่งที่เกิดเหตุเนี่ยเกิดจาก บนถนนถูกต้องไหมและเกิดจากการใช้รถบรรทุกขับผ่านเพราะฉะนั้นการใช้รถบรรทุกขับผ่านในที่เกิดเหตุเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันก็คือการใช้ทางจราจร
อืม
ถูกต้องไหมครับเป็นการใช้รถบนทางทางถนนเพราะฉะนั้นมาดูว่าใครเป็นฝ่ายประมาท
ถูกต้องครับพี่ตั้ม ครับ อืม
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บมีความผิดทางอาญา
อืม
ถึงแม้จะเป็นความผิดลหุโทษ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นความผิดทางอาญาปั๊บเป็นหน้าที่พนักงานสอบสวนที่ต้องเข้ามาสอบสวนเลย
อืมว่าใครที่เป็นคนทำผิดทางอาญาอืม
ถูกต้องไหมครับ อ่าถ้าเกิดว่ารถบรรทุกเป็นฝ่ายผิด
ครับ
อันนั้นก็เป็นความผิดตามพรบจราจรด้วยแต่ถ้าเกิดผู้รับเหมาเป็นฝ่ายผิด
อืม ครับ
ก็เป็นความผิดในเรื่องของลหุโทษ
ครับ
ก็เป็นความผิดก็ดำเนินคดีสอบสวนได้เหมือนกัน
อืมแต่ก็อ้างเรื่องของประมาทเลินเล่อก็ไม่ได้เหมือนกันอืม
ใช่ ใช่ใช่ก็คือมันยังไงก็ต้องเข้าสู่การสอบสวนถ้ามีการเข้าสอบสวนแล้วพนักงานสอบสวนไปในที่เกิดเหตุ
ครับ
ไปในที่เกิดเหตุนะในในวันที่เกิดเหตุเนี่ย
อืม
สามารถที่จะออกคำสั่ง ให้รถเนี่ย
อืม
อยู่ในที่เกิดเหตุและดำเนินการได้เลยเขาเรียกว่ามีมีผู้อำนวยการแล้ว
ให้ ครับ อืม
ผู้ในการสถานการณ์ได้
แต่ทีนี้คนก็มองว่ามัน
ไม่มีไง
อ่าคนก็มองว่าใช่เพราะมันจะกลัวว่าเอ๊ะรถมันจะติดหรือเปล่าเพราะเป็นถนนเส้นที่แบบคนสัญจรผ่านไปแบบเยอะด้วย
ต่างคนต่างแย่งกันทำ นั่นแหละก็คือรถติดแต่ถามว่าวันเคสที่เกิดขึ้นนะเจ็ดชั่วโมง
อืม ครับจริงๆมันเกิดตั้งแต่ตอนเที่ยงนะถ้าเกิดคุณผมจำได้นะคือประมาณแบบประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงนี่แหละแล้วกว่าจะแบบขนย้ายเสร็จนี่คือประมาณห้าหกโมงเย็นละ
ใช่ ใช่ ครับ
นั่นแหละก็คือค้างกันอยู่อย่างนั้นตั้งนานเลย
ใช่ครับเท่าที่ผมติดตามข่าวเรื่องนี้ไม่มีกระบวนการสอบสวนเข้าไปในที่เกิดเหตุ
อืม
มันเรื่องถึงบานปลาย
ครับเพราะว่าผมอันนี้ผมเดานะพี่ตั้นครับเพราะว่าหนึ่งก็คือการไฟฟ้าด้วยก็กลัวว่าถ้าเข้าไปแล้วมันจะไปกระทบกระทั่งกับทางการไฟฟ้าหรือเปล่าเพราะว่าถนนเส้นนั้นรวมถึงแผ่นเหล็กเนี่ยมันเป็นของ
นะครับ ครับ ครับครับ ครับ
นั่นแหละหน่วยงานหนึ่งทีนี้กลายเป็นว่ารถรถบรรทุกเองอะนะฮะก็เรียกร้องเฮ้ยฉันเป็นเอกภาคเอกชนนะฉันก็ไม่อยากให้เธอเข้ามายุ่งฉันขอขนดินเองแต่ก็กลายเป็นว่าก็เอาดินไปปกปิดอีก
ก็นั่นแหละคือการการที่เขาเรียกว่าไปทำลายพยานหลักฐานที่ตอนนี้ทางสส
อืม ครับ
ในพื้นที่หรือสสของพรรคก้าวไกลเนี่ยเข้าไปก็ตั้งประเด็นเรื่องการพยานทำลายพยานหลักฐานแล้วไปร้องทุกข์ดำเนินคดีที่สน.บางนาแล้วด้วย
อืม ครับ
นะครับ
แล้วอย่างนี้ในทางของพนักงานสอบสอบสวนเนี่ยหลังจากนี้คือเราต้องมีการเข้าไปยังไงฮะถ้าเกิดสมมติว่าดินเนี่ยมันก็ถูกปิดแล้วแล้วก็น้ำหนักมันถูกเอาไปรวมกับดินเก่าแล้วทีนี้มันจะวัดยังไงได้ว่าใครเป็นคนผิดในเรื่องนี้
คือตอนหลังก็มีการเอาไปตรวจจริงแต่พอตรวจจริงปั๊บมันก็กลายเป็นประเด็นที่ให้มีการต่อสู้อีกว่าไอ้ที่คุณเอามาตรวจเนี่ยมันเกิน
ครับ อืม
มันทำให้เลยน้ำหนักเกินสมมุติว่าตรวจแล้วน้ำหนักเกินนะ
ครับ เพราะว่ามันก็ไม่รู้ว่าตักดินมาขนาดไหนเพราะมันยังถมกันที่เดิม
ก็ไม่รู้คือตอนนี้เขาเรียกว่าถึงแม้จะไม่ได้ตักเกินนะ
ครับ
มันผิดอยู่แล้วแต่มันก็เป็นช่องทางที่ที่ฝ่ายผู้รับเหมาก็จะต้องต่อสู้อีกแหละผมเชื่อเลยสู้แน่นอนว่าไอ้ที่มันเกินเนี่ยเพราะคุณตักดินเกิน
อืม อ่า ครับแต่ถ้าเกินยังไงผมก็คิดว่าอีกหนึ่งประเด็นนั้นคือไม่เกินยี่สิบแปดตันโดยที่ว่าการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเขาบอกว่าแผ่นเหล็กทั้งหมดที่ปูอยู่เนี่ยรับน้ำหนักได้ยี่สิบแปดตันอ้าวแล้วอย่างนี้คือฉันผิดฉันก็ผิดแค่เรื่องของน้ำหนักแต่ว่าแผ่นเหล็กเนี่ยยังไงมันก็ทรุดอยู่ดีกลายเป็นว่าการไฟฟ้านครหลวงก็ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยไหมฮะ
ใช่ คือถ้ามันเกินเนี่ย
อืม
มันเกินนะ
ครับ
มันหนึ่งเป็นผิดกฎหมายแสดงว่าสิ่งที่เหตุเกิดเนี่ยเกิดจากการกระทำผิดกฎหมาย
อืม
ซึ่งในความผิดเรื่องละเมิดเนี่ยกำหนดไว้แล้วว่า
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่คุณทำผิดกฎหมายให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าคุณละเมิด
อ่า ว่าคุณเป็นคนผิด
คุณต้องรับผิดไง
<laughs> เอาแสดงว่า ถ้าพูดกันในแง่ในตรงนี้ประมาณแบบเกือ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 บครึ่งชั่วโมงแล้วคุณผู้ชมครับประมาณสิบห้านาทีแล้วกลายเป็นว่าตอนแรกเนี่ยเราก็จะปักประเด็นไปได้เลยว่าคนที่เป็นคนขับรถบรรทุกแล้วก็หน่วยงานภาคเอกชนเนี่ยก็คือผิดแน่นอน
ครับ ใช่
อืม
คือคือตอนนี้เราพิสูจน์ไม่ได้เพราะยังไม่มีข้อมูลมาว่าเขาน้ำหนักเกินหรือเปล่า
อืม ครับ แต่ก็คือปักใจไปก่อนแต่ปักไว้ก่อน
น้ำหนักเกินหรือเปล่ายังไม่รู้ใช่
ครับแต่ปักไว้ก่อนอืมนั่นแหละ
แต่ทีนี้ว่าทางผู้รับเหมาหรือเจ้าของรถบรรทุกเนี่ยก็จะโยนภาระให้ว่า เหล็กที่คุณมาวางเนี่ยไม่ได้มาตรฐาน
ครับ อืม
การก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานทำให้รถเขาทรุดลงไป
ใช่
และเกิดความเสียหายกับตัวรถก็จะเรียกร้องอีก
อืม ครับ
เนี่ยครับเกิดข้อพิพาทเกิดขึ้นในเรื่องนี้
ครับ เอาจริงๆคุณผู้ชมครับ คือบริเวณตรงนี้เนี่ยผมบอกก่อนนะ มันอยู่ใกล้บ้านผมมาก แล้วผมใช้เวลาในการขับรถเนี่ย เวลาผ่านไปผ่านมาในการยูเทิร์นเนี่ย บ่อยมากครับพี่ตั้น แล้วผมจะเห็นทุกคืน อันนี้ผมยืนยันนะ ในฐานะเป็นคนแบบ อ่า เส้นสุขุมวิทนะฮะ ว่ามีการทำทางหนึ่งเลนเนี่ย ทุกคืนเป็นประจำประมาณตั้งแต่สี่ทุ่มขึ้นไปแล้วจะมีการนี่แหละลื้อสายออกมา
ครับ
แล้วก็มีการแบบว่ายกถนนเปิดแผ่นเหล็กทุกคืน
เพราะมันต้องต้องดึงดินข้างล่างมาไง
ใช่ครับแล้วก็ต้องแบบต้องร้อยสายไฟเข้าไปแบบเพราะมันมีอีกหลายโครงการที่กำลังจะขึ้นอยู่ในบริเวณตรงนั้น
ใช่ใช่ ครับ
ซึ่งทีนี้พวกผมอยากถามพี่ตั้นอีกหนึ่งอย่างที่ผมคิดขึ้นมาแล้วก็อุ๊ยอย่างนี้ทางอ่าเรียกว่าอะไรนะ เจ้าของโครงการเนี่ยที่เป็นคนให้เอาสายไฟลงดิน หรือว่ากำลังจะร้อยเข้าไปในโครงการเนี่ยเขาต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วยไหมพี่ตั้นครับ
คือคือเจ้าของโครงการก็คือการไฟฟ้านครหลวงที่ที่ที่ทำนะครับก็ต้องดูว่าการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยให้ใครเป็นผู้รับเหมา
ครับ อืม อืม
มันต้องมีผู้รับเหมาดำเนินการใช่ไหมครับ
อืม
เพราะการเป็นผู้รับเหมาเนี่ยแสดงว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้รับเหมากับ
ครับ
กับการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเป็นลักษณะสัญญา
การไฟฟ้านครหลวง อืม
เอ่อเขาเรียกว่าจ้างทำของ
ครับ
เพราะฉะนั้นตามกฎหมายสัญญาจ้างทำของเนี่ย ผู้ว่าจ้างเนี่ยไม่ต้องรับผิด
อืม อืม
ไม่ต้องรับผิดแต่มันมีเหตุยกเว้นอะไรบางอย่างแค่นั้นเองแต่กรณีนี้ถ้าเกิดว่าเกิดจากความประมาทเลินเล่อของผู้รับเหมาของการไฟฟ้าเพราะฉะนั้นการไฟฟ้าก็จะไม่เกี่ยว
ครับ อืม ครับ
นะครับก็จะเป็นผู้รับเหมาโดยตรง
หรืออาจจะเป็นประมาณว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยบอกว่าเฮ้ยให้ลดต้นทุนลงมาหน่อย ราคามันไม่มันไม่ได้สเปคอะไรเงี้ยเอาลงมาอีกนิดนึงจาก ยี่สิบแปด ตันเนี่ยเอาลงมาเหลือแค่สักแบบแผ่นเหล็กที่สามารถรับน้ำหนักได้ประมาณสักสิบตันก็พออะไรอย่างงี้เขาก็อาจจะมีส่วน
ครับนั่นแหละ นั่นแหละก็ต้องพิสูจน์กันว่าไอ้ตัวแผ่นเหล็กไม่ได้มาตรฐานตามที่พูดไว้หรือตัวน้ำหนักรถเนี่ยมันเกินที่แผ่นเหล็กจะรับได้
อ่า ครับ อืม
เพราะคุณบรรทุกเกินกฎหมายอันนี้ต้องมาพิสูจน์กันครับ
พิสูจน์กันคุณผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนจะเบรกมันมีอีกเรื่องหนึ่งประเด็นนะฮะนั่นก็คือเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักหนักๆแบบนี้แล้วก็เป็นรถบรรทุกเนี่ยจริงๆผ่านไปในเส้นประมาณนั้นเนี่ยจริงๆมันมีข้อกำหนดไหมพี่ตั้นครับว่าต้องใช้ระยะเวลากี่โมงถึงกี่โมงในการเดินทางสำหรับรถบรรทุกในถนนเส้นหลักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับคือของในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยมันจะมีการติดเวลาเขาเรียกว่าติดเวลา
ครับ อืม
ซึ่งกฎกฎหมายเนี่ยห้ามไว้ในช่วงเวลาตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงเนี่ย
อืม ครับ
ห้ามรถบรรทุกเอ่อสิบล้อขึ้นไปเนี่ยเข้าในเขตกรุงเทพมหานคร
อืม
ครับ
อืมนี่อย่างในกรณีนี้ก็ถือว่ามีความผิดอยู่ไหมครับเพราะว่าเขาเข้ามาในช่วงประมาณเกือบๆเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็อยู่ในช่วงที่ที่เข้าได้ไง
อ๋อสิบโมงถึงบ่ายสามโมง
ใช่ คือคือช่วงเวลานี้เข้าได้แต่ก่อนหน้านี้เข้าไม่ได้คือก่อนสิบโมงห้ามเข้า
ครับ อ๋อ อ๋อ อ่ะสิบโมงถึงบ่ายสามโมงเข้าได้โอ้โหนั่นก็แสดงว่าก็รอดประเด็นนี้ไปรอดกระทงนี้ไปอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามันมีอีกหนึ่งประเด็นครับนั่นก็คือเรื่องของสติ๊กเกอร์ส่วยนะที่เป็นตัว
ใช่ใช่ <laughs> รอดไป รอดไป
บี ตัวใหญ่ๆเลยครับที่ติดอยู่หน้ารถบรรทุกคันนี้โอ้โหเรื่องนี้น่าจะแบบอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่หลายคนพยายามจะโยงเข้าไปนะฮะให้เข้ามาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับประเด็นนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวสักครู่เดียวเราไปติดตามเรื่องราวของ Law Around the World ครับกฎหมายแปลกรอบโลกกันครับ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
รู้ไหมว่าไม่ใช่แค่เด็กๆเท่านั้นที่รักปลาโลมาและวาฬผู้น่ารัก แต่พระราชินีแห่งอังกฤษก็รักมันมากๆด้วย ตั้งแต่ปี คศหนึ่งสามสองสี่ สมัยคิงเอ็ดเวิร์ดประกาศว่าปลาโลมาและวาฬทั้งหมดที่จับได้ในบริเวณเขตประเทศสหราชอาณาจักรเป็นสมบัติของราชวงศ์อังกฤษ ซึ่งในปัจจุบันได้นับว่าเป็นสมบัติของราชินี เจ้าปลาพวกนั้นแลดูมีเกียรติมากกว่าพวกเราเหล่าประชาชนเดินดินแบบเราเสียอีก แต่การนำปลาพวกนี้มาขายกันในตลาดก็ทำกันได้ตามปกติแหละ เพียงแต่ทว่าผู้ที่สามารถรับซื้อได้ต้องได้รับการอนุญาตจากราชินีเสียก่อน ใครรู้จักปลาแถวนั้นฝากกระซิบบอกด้วยนะคะ ว่าอย่าแอบหนีเที่ยวไปไหนไกล เดี๋ยวจะโดนจับตัวไปขายหมด
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
อันนี้คือ Law Around the World นะฮะกฎหมายแปลกรอบโลกนะครับพาคุณไปที่หนึ่งประเทศนะที่เรียกได้ว่าเป็นการบังคับใช้กฎหมายที่แปลกๆเหมือนกันนะฮะประเทศไทยอาจจะไม่มีแต่เมืองนอกมีนะครับเพราะฉะนั้นคุณรอติดตามได้ในช่วงเบรกครึ่งชั่วโมงนะครับเราจะมีเรื่องราวของกฎหมายที่แปลกๆจากต่างประเทศมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับโดยทีมงานของผมเองนะฮะน้องจ๊ะจ๋านะฮะเป็นผู้ลงเสียงนะครับก็ฝากติดตามในช่วงเบรกครึ่งชั่วโมงด้วยละกันนะครับเอาละเดี๋ยวกลับมาอีกหนึ่งประเด็นครับนั่นก็คือเรื่องของสติ๊กเกอร์ส่วยที่เรียกได้ว่าติด เป็นตัว บี อันนี้พี่ตั้นน่าจะแบบว่าตอบได้อยู่ใช่ไหมฮะ
<laughs> คือเรื่องสติ๊กเกอร์ส่วยต่างๆเนี่ยไม่ว่าที่ไหนอะที่เราคุยกันมามีที่ไหนเคยจับได้ไหม
ครับ อืม ไม่มี
ฮะมีไหม
<laughs> ไม่มีครับ
มันเพียงแต่ได้กลิ่น
ใช่เขาบอกว่าเอ้ยมันก็ยืนยันไม่ได้
จริงป่ะ ได้กลิ่นก็ลงโทษทางปกครองไปแค่นั้นเองอย่างรถผมเนี่ยรถเก๋งผมเนี่ยผมก็ติดตัวบีได้นะ
ครับอืม อ่า ครับ อืม
อ่ะผมก็ติดได้ผมผิดอะไรอ่ะ
เมื่อกี้คุยกับพี่พี่ตั้นหลังไมค์คือพี่ตั้นชอบตัว
เออ
บี ใช่ไหม
เออติดตัวบีเพราะผมชอบเลขบี
<laughs> ก็ติดเฉยๆคือจริงๆถามว่ารถธรรมดาทั่วไปเนี่ย
เออใช่
อันนี้ผมนอกประเด็นนะฮะกับเรื่องของรถบรรทุก
ครับ
สามารถติดสติกเกอร์อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ ที่แบบสมมุติว่าไม่ได้บดบังเรื่องของพรบหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ติดได้ผมเอารูปพระที่ผมนับถือก็มาติดสติ๊กเกอร์หน้าหน้ารถได้ได้ได้
อื ม ก็ได้เหมือนกัน <laughs> สมมุติว่าแบบเนี่ยผมเป็นแบบโอ้ยนายกสมาคมอ่าพิทักษ์อะไรนะครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมอยากจะแบบติดเป็นรูปแบบว่าครอบครัวตัวเองแปะเข้าไปเออก็ได้เหมือนกัน
ครับ ก็ได้ครับก็ได้ครับใช่ครับ
อืมแสดงว่ากรณีนี้สติกเกอร์ส่วยเนี่ยก็น่าจะบัตรตกไปไหมพี่ด้านครับ
ก็มันก็พูดกันได้นะใครที่เป็นฝั่งตรงข้ามก็จะต้องให้ประเด็นที่มันเกิดประเด็นเกิดขึ้น
อืม ครับ
นะครับแต่ข้อเท็จจริงอาจจะมีจริงก็ได้เราไม่รู้ไงแต่มันก็หาหลักฐานที่จะพิสูจน์ได้เพราะเพราะว่าอะไรครับเรื่องสติ๊กเกอร์ส่วยเนี่ยเขาเรียกว่าผลประโยชน์มันเอื้อทุกฝ่าย
อืม ครับ อืม
ไม่มีใครได้เสียประโยชน์นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นใครจะมาพูดล่ะและใครจะมาให้เป็นพยานหลักฐานนะ
อืม ครับ
ให้เป็นพยานหลักฐานก็ไอ้คนให้ก็ผิดด้วย
เพราะว่ารถบรรทุกเองก็ติด เพราะว่านี่แหละตัว
เออก็ใช่
B อาจจะ B base นะฮะ
แล้วหลังจากนั้นจะอยู่กันยังไงเออ
เออ น้ำหนักแบบบรรทุกแบบผ่าน
เออใช่ใช่ใช่
<laughs> ผ่านทุกด่านแล้วก็ผ่านตลอดไปอ่ะนะครับก็อ่ะนั่นแหละคุณผู้ชมครับ
ใช่ ครับ
จริงๆเราเคยคุยเรื่องของสติ๊กเกอร์ส่วยเหมือนกัน คุณผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูนะฮะในรายการกฎหมายน่ารู้ได้นะครับ ใน playlist เลย แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของถนนหนทางนะฮะ ทางหลวงชนบท หรือว่าทางหลวง เอ่อ ที่เป็นอยู่ต่างจังหวัดหรือในเมืองก็แล้วแต่นะ ทางหลวงกรุงเทพมหานคร คุณผู้ชมก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เช่นเดียวกันใน YouTube นะครับ เข้าไปค้นหาทีนี้กลับมาอีกหนึ่งประเด็นนะฮะ ที่อยู่ในเรื่องราวของรถบรรทุกเนี่ย หกสิบสี่ทับหนึ่ง นะครับ ทีนี้แล้วนะครับ หลังจากนี้พี่ตั้นครับ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์เรื่องของถนนหนทางแบบนี้ขึ้นมาอีกเนี่ย จริงๆแล้วเราก็จะคาดโทษไป ถ้าเป็นสมมติเป็นหลุมเป็นบ่อที่เกี่ยวกับทางการไฟฟ้า เราก็จะคาดโทษไปการไฟฟ้าได้เลยไหมฮะ
คือ ตามที่ผู้ว่าเอ่อให้ข่าวนะครับ
อืม ครับ
ในกรุงเทพมีทั้งหมดเจ็ดร้อยกว่าจุดนะครับ
<chuckles> ที่เป็นแบบนี้
เป็นเป็นแบบนี้
<chuckles> โอ้โห อย่างนี้ผมต้องเหมือนเล่นเกมมาริโอเลยไหมฮะ
เพราะ คือคือ
จะลงหลุมเมื่อไหร่
ผมผมมองว่าก็ก็ก็เราต้องเข้าใจถ้าเราต้องการให้เมืองเราพัฒนา
ครับ อืม
ก็ทุกคนก็เรียกร้องมาตลอดไม่ใช่เหรอว่าอยากเอาสายไฟลงดิน
สายไฟลงดิน อืม
ก็ดำเนินการแล้วแต่ทีนี้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้ใช้รถถนนก็ต้องรู้ว่าตรงเนี้ยอย่างกรณีผู้ผู้ขับขี่รถบรรทุกคันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ
ครับ อืม ครับ อืม
คุณขับรถบรรทุกมาขนาดนี้ คุณก็เห็นแผ่นเหล็กอยู่มันกว้างนะมันยังไงก็รับน้ำหนักคุณยากอ่ะ
อืม ครับ
ถ้าคุณหลบสักหน่อยดีไหมหรือเอาครึ่งเดียว
อืม หรือไปทางขวาสุดอะไรเงี้ยอืมครับอืม
ไปทางทางซ้ายอ่ะไปทางซ้ายนิดนึงมันก็ ก็น้ำหนักครึ่งเดียวมันผมเชื่อว่าเหตุก็จะไม่เกิดและผู้ใช้รถถนนก็รู้อยู่เหตุที่หลบเนี่ยเขาหลบแผ่นเหล็กนะ
ครับ ครับ
ปัญหาก็จะไม่เกิดและปัญหาที่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าถ้ามันไม่บรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยเขาคำนวณมาแล้ว
อืม ครับ
มันก็จะไม่ยุบ
ถึงจะไม่ ยี่สิบแปด ตันก็จริง แต่ถ้าเกิดสมมติมันไม่เกินน้ำหนัก
มันก็จะไม่ยุบ
มันก็ไม่ยก อืม
แล้วก็ตัวผู้สร้างถนนเองอ่ะ
ครับ
ก็ต้องคำนวณมาแล้วเพราะรถนี่ไม่ใช่เพิ่งจะมาปิดกันนะครับ
อืม อืม
เขาบอกว่าปิดมาเป็นปีแล้วนะ
อื
เออปิดปิดตรงตรงช่องนั้นน่ะแล้วก็รถสิบล้อก็วิ่งผ่านกันมาเยอะแล้ว
ม ครับ อื
นะครับ
ม
แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ทางผู้ก่อผู้รับเหมาเนี่ยมองว่ารถถ้าไม่นำน้ำหนักไม่เกินนะ
ครับ
ก็มีสิทธิ์ยุบคุณต้องเตือนแล้ว
อืม
ต้องติดป้ายเตือนแล้วข้างหน้าตรงนี้ห้ามรถบรรทุกผ่านนะ
ครับ
มันมีความเสี่ยงที่จะเกิดเขาจะได้หลบไป
อืม ใช่ จริงๆมันมีเส้นหลังด้วยให้ใช้กันในถนนเส้นตรงนั้นนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ก็อยู่ที่พฤติการที่เกิดขึ้นแต่อันนี้สุดท้ายเนี่ยต้องเข้าสู่กระบวนการสอบสวน
ครับ อืม
ให้ได้ชัดนะครับอย่างนั้นเถียงกันตายเลย
อืม
ถ้าเกิดว่าให้ไปฟ้องแพ่งกันเองนะครับมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าน้ำหนักเกินหรือเปล่ายังพิสูจน์ไม่ได้
ครับ อืม
ถ้าเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการสอบสวนแต่แรก
ครับ
แล้วผู้ที่ขับรถบรรทุกเอาดินเนี่ย ไปทิ้งเพื่อไม่ให้ตรวจเนี่ยมันมีกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยกำหนดไว้ว่าถ้าพนักงานสอบสวนให้คุณไปตรวจ
อืม อืม
แล้วคุณไม่ตรวจ
อืม ตั้งแต่แรก
ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า
คุณเป็นคนผิด
มันน้ำหนักเกิน
เออ
เนี่ยกฎหมายปิดปากเลยครับ
<laughs> ครับ
อันนี้คุณจะไม่รอดนะแต่อันนี้ผมเช็คมาว่ากระบวนการสอบสวนยังไม่ได้เข้ามา
อืม อืม
มันก็เลยอาจจะมีปัญหานิดนึงก็ต้องก็ต้องสู้กันไปก็เดี๋ยว
นั่นแหละ อ่ะอีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมครับ มันมีเหตุการณ์พี่ตั้นครับ ก่อนหน้านี้ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งฮะ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์รถบรรทุกที่ หกสิบสี่ทับหนึ่ง นั่นคือบริเวณราชปรารภครับ
ครับ
นั่นก็คือมีรถบรรทุกผ่านไปนี่แหละฮะ ผมเห็นในคลิปวิดีโอเนี่ยก็คือว่าจากกล้องวงจรปิด ถนนมันก็ทรุดตัวปึ้งแป๊บหนึ่งหลังจากที่รถบรรทุกผ่าน แล้วก็รถ Fortuner เนี่ยกำลังขับมาก็คือปั้งตกไปพอดีเหมือนกัน ในกรณีที่น่าจะเป็นสาย เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ เป็นอุโมงค์ที่ใช้เรื่องของสายไฟเนี่ยลอดใต้อุโมงค์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เหมือนกันครับ
ทีนี้ปุ๊บผมก็เลยจะถามพี่ตั้นว่าแล้วอย่างนี้กลายเป็นว่าหน่วยงาน
อืม
อ่า การไฟฟ้านครหลวงกับผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยจริงๆเป็นเพราะว่าเขาเหมือนแบบทำงานไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่าฮะ มันทำให้แบบว่าการทำอุโมงค์สายไฟลอดใต้ใต้อุโมงค์เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์แบบ
คือซึ่งมันเกิดเหตุขึ้นแล้วก็ต้องมองว่าไม่มาตรฐานแน่การก่อสร้างนะครับ
อืม
แต่ทีนี้ก็ดูปัจจัยภายนอกที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือ
ครับ
อย่างกรณีรถบรรทุกคันหน้าเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นรถบรรทุกที่มันบรรทุกตามกฎหมายเนี่ย
อ่ะ
มันจะกระดกขึ้นมาไหมไอ้แผ่นแผ่นแผ่นเหล็ก
ครับไอ้แผ่นเหล็กอืม
ใช่ครับแต่อันนี้พอน้ำหนักมันเกินมันก็ทำให้งอไงพองอก็ยกขึ้นมาแล้วก็รถที่ตามหลังมาก็ชน
อืม ก็ส่วยไปเลย
ใช่ครับ
<chuckles>
แล้วเห็นตามข่าวนะครับเรื่องนี้มันไม่ได้มีที่ในกรุงเทพอย่างเดียวนะตอนนี้
อืม ครับ
การสร้างถนนที่เชียงใหม่ก็ก็ก็สร้างเหมือนกันก็เกิดเหตุแบบนี้เหมือนกัน
อืม ครับ
และที่สามแยกบางใหญ่
อืม
ก็เกิดเหมือนกันเขาบอกว่ารถ ชนกันไปห้าคันนะ
ครับ
ไอ้กรณีที่มันยุบแล้วกระดกขึ้นมาเนี่ย
ครับ
แล้วชนส่วนใหญ่จะชนแรงหมดเลยเกิดความเสียหาย
อืม มันมีความคิดเห็นชาวเน็ตเหมือนกันพี่ตั้นครับ เขาบอกว่าเนี่ยพอถนนเป็นแบบนี้มันกลายเป็นว่าคนก็ต้องมามองว่าเฮ้ยเป็นเพราะว่าหน่วยงานราชการเนี่ยอาจจะแบบ ต้องการหาเงินหรือเปล่า อยากจะแบบซ่อมถนนซ่อมแล้วซ่อมอีก มันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาเพราะว่าถนนหนทางเนี่ยมันก็ทำไม่แล้วเสร็จสักทีหรือเรียกได้ว่าทำแบบไม่ได้มาตรฐานสักที
คือคือถ้าเป็นกรณีอื่นผมไม่ทราบนะแต่ถ้ากรณีนี้มันเป็นเรื่องของเอาสายลงดินเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องใหญ่ถ้าพูดจริงๆนะมันเรื่องใหญ่มันไม่ได้ซ่อม
อืม
มันคือการรื้อแล้วก็เจาะถนนลงไปด้านล่าง
ใช่ อืม
และถามว่าการเจาะเนี่ยเขาไม่ได้เอาแบบร้อยแค่ อะไรนะ
ครับ
ท่อ พี วี ซี นะ
ครับ <chuckles> มันเป็นท่อใหญ่ใช่ท่อใหญ่
มันไม่ใช่ เออมันต้องเป็นท่อใหญ่และสามารถเข้าซ่อมบำรุงได้เพราะฉะนั้นการดำเนินการมันมันเลยต้องใช้เวลา
อืม ครับ
แล้วก็ใช้เทคนิคอย่างสูงนะครับที่จะเอามาใช้เพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช้เทคนิคอย่างสูงเนี่ย
อืม ครับ
ถนนยุบอีก
อืม
นะครับยุบไปเกิดความเสียหายอีกโอ้มันตามมาเยอะแยะเลยครับ
อืม ครับซึ่งจริงๆเนี่ยในการ อ่า ร้อยสายไฟลงดินคุณผู้ชมครับ จริงๆมันมีหลายประเทศอย่างญี่ปุ่งญี่ปุ่นเองอ่ะ ก็พยายามที่จะทั้งในเมืองอ่ะนะครับเป็นไม่มีสายไฟฟ้าแล้ว
ครับ
จริงๆในเรื่องนี้เนี่ยเราเรียกร้องกันมาตลอดว่าการเอาสายไฟฟ้าลงดินเนี่ยก็อยากจะให้มันทั่วทั้งเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครแต่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
ตัวพี่ตั้นเองพี่ตั้นคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะต้องมีวิธีการแบบโอ้โหการไฟฟ้านครหลวงต้องจัดการยังไงถึงจะแบบให้มันมีมาตรฐานมากกว่านี้
ครับเรื่องนี้เราเราไม่ต้องคิดเรื่องถอยหลังแล้วเพราะถอยหลังเป็นไปไม่ได้แล้วมันเดินหน้าไปจะสุดแล้วนะครับตอนนี้มาคิดว่าเดินหน้าจะทำยังไงดีกว่า
ครับอืม อืม ครับ
การเดินหน้าก็คือ ต่อไปก็คือผู้รับเหมาของของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ย
อืม
ก็ต้องใช้มาตรการที่มันเกิดขึ้นทำยังไงไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น
ครับ
และรู้สึกจะเริ่มซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้ว
อืม
นะครับไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วเพราะฉะนั้นจะมาโทษว่ารถบรรทุกอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ
ใช่ ไม่ได้แล้วครับ
ต้องตัวคุณเองต้องดูว่าคุณมีมาตรฐานในการก่อสร้างพอหรือยัง
อืม ครับ
นะครับถ้าไม่พอความเสียหายเกิดขึ้นคุณก็ต้องรับผิดในเรื่องละเมิดยังดียังไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับต่อไปอนาคตไม่แน่เพราะนี่โครงการมาเพิ่งจะเริ่มต้นมาไม่นาน
อืม ครับ อืม
ยังไม่ถึงครึ่งเลย
ใช่ครับ
นะครับก็ต้องใช้มาตรการต่อไปให้มีมาตรฐานในการก่อสร้างครับ
อาจจะเสริมแผ่นเหล็กให้มากขึ้นกว่านี้หรือแผ่นเหล็กให้หนาขึ้นกว่านี้หรืออาจจะใช้ระยะเวลาที่ในการก่อสร้างที่นานกว่านี้ก็ทำได้หรืออาจจะเพิ่มเงินสักนิดนึงผมผมผมว่าหลังจากนี้อาจจะมีโครงการที่เป็นโครงการเสริมนะฮะนั่นก็คืออ่ามาช่วยเสริมเรื่องของความแข็งแรงในการก่อสร้างต่างๆก็เป็นได้นะเพราะไม่งั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายคนก็เล็งโทษโทษไปถึงการไฟฟ้านครหลวงตลอดต่อเนื่องแล้วทีนี้สุดท้ายครับพี่ตั้นครับสมมุติว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในหลายๆหลุมหลายๆบ่อในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยจริงๆแล้วคนที่ต้องรับผิดชอบรับจบเนี่ยต้องมีแค่การไฟฟ้านครหลวงไหมแล้วในเรื่องของการเยียวยาเนี่ยจริงๆถามถามว่าการไฟฟ้านครหลวงเยียวยาหรือว่ากรุงเทพมหานครเยียวยาหรือสสเขตพื้นที่ต้องร่วมรับผิดชอบด้วยในเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ ครับ คือสสเขตพื้นที่เนี่ยตัดไปได้เลยครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเขามีหน้าที่ดูแลเฉยๆ
ไม่เกี่ยวแล้ว จริงๆมันมีประเด็นด้วยนะเขาบอกว่า
<laughs>
<laughs> ต้องเอาสสมารับผิดชอบด้วยไม่เกี่ยวนะฮะคุณผู้ชมผมบอกไว้ตรงนี้เลยอ่ะโอเคจบประเด็นนี้พี่ตั้น
no มัน ไม่เกี่ยวเลย ครับครับ คือตอนนี้ก็คือจะมีสองส่วนก็คือส่วนผู้รับเหมา
ครับ
ของการไฟฟ้านครหลวง
อืม
กับส่วนที่ผู้ที่จะมาทำให้มันเกิดเหตุ
อืม
เพราะนั้นต้องดูว่าความผิดเกิดจากใครกันแน่
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อแผ่นแผ่นมันหลุดมาเองอะไรเองที่ที่ไม่ได้เกิดจากรถสิบล้อหรือรถบรรทุกอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ อืม
อันนั้นเนี่ยผู้รับเหมาต้องรับผิดชอบโดยตรง
เยียวยาเลย
ทีนี้จะมาโยงถึงถึง
กรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานครหรือหรือการไฟฟ้านครหลวงหรือไม่อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
น่าจะการไฟฟ้านครหลวงโดยตรงที่เป็นผู้ก่อสร้าง
อืม ครับ
ก็ต้องมาดูสัญญาระหว่างการไฟฟ้านครหลวงกับผู้รับเหมา
กับผู้รับเหมาอืม
เพราะผมเชื่อว่าไม่ใช่บริษัทเดียวนะผู้รับเหมาเนี่ย
ครับใช่
น่าจะเป็นช่วงๆแต่ละถนนไป
ครับ
นะครับว่าความรับผิดที่มีต่อบุคคลภายนอกเนี่ย
ครับ
ใครจะต้องรับผิดบ้างผมเชื่อว่าต้องทำไว้
ครับ ครับนั่นแหละคุณผู้ชมน่าจะจบประเด็นนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วตัดนะฮะเรื่องสสเขตพื้นที่หลายคนบอกว่าเนี่ยหยิบเอาก้าวไกลมารับผิดชอบไม่ได้แล้วนะฮะแล้วก็รวมไปถึงกรุงเทพมหานครไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็รวมไปถึงแน่นอนนะฮะใครจะเอาผิดเรื่องนี้บางคนบอกว่าโอ้ยอย่างนี้จะต้องมีเยียวยาบ้างนู่นนี่นั่นบ้างหรือเปล่านะครับก็โยงกลับมาเรื่องของผู้รับเหมาแล้วก็รวมไปถึงการไฟฟ้านครหลวงกันนะครับยังไงก็แล้วแต่ถ้าตอบคำถามข้องใจตรงนี้กันหมดแล้วนะครับหรือว่าใครอยากจะได้คำถามหรือคำตอบเพิ่มเติมคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์มาได้ในใต้รายการนะครับหรือว่าในเทปนี้ก็ได้ทั้งใน
นะครับ
YouTube นะครับแล้วก็ใน Facebook Fanpage นะครับสำหรับรอเรากฎหมายน่ารู้นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะฮะในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับวันนี้ผมและพี่ตั้นนะฮะพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมนะครับต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ